เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยแม่เสร็จเรียบร้อยเยี่ยมยอดมากสุดยอดผลงานจริงๆเลยเราเนี่ยเก่งจริงๆ <laughs> มา บืนนี่โห วิดวิวน้องผีเสื้อจ๋านี่คือรถซูเปอร์ไฮเทคนวัตกรรมจากอนาคตที่พี่ออกแบบมาเป็นอย่างดีไม่มีใครเทียบได้แน่นอนต้องเป็นคนที่ฉลาดมากเท่านั้นถึงจะทำอย่างนี้ได้พี่เนี่ยพร้อมจะขับไปส่งน้องทุกๆที่ที่น้องอยากไปเลยจ้าสนไหมสนไหม
น่าสนุกนะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อนเฮ้ย ปื๊ดเอ้ยเฮ้ยติดเจทำไมไม่ติดเนี่ยเอ้ยเอ้ย <laughs> รอแป๊บหนึ่งกำลังวอร์มเครื่องรอหน่อยนะอ่ะอีกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย
โอเคโอเค โอ้ย ควันเต็มเลยอ่ะโอ้ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวฉันไปเองไม่รบกวนดีกว่านะบ๊ายบาย
เออ
โอ้
เฮ้ยละเอาโถเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไหวไม่ไหว
กลับมาแล้วครับ
เย้พี่ข้าวกลับมาแล้วนี่ครับพี่ข้าว ข้าวเหนียวหมูปิ้งของพี่ข้าวเลยครับ อุ่นกันกำลังอุ่นๆเลยนะครับอร่อยมากเลยครับเจ้านี้ ตอนที่เราเดินกลับบ้านนะครับ ก็หิวนะครับก็ได้เห็นควันลอยมาแล้วก็หอมมากเลยครับก็เลยเดินตามควันไปเจอร้านหมูปิ้งเจ้านี้เนี่ยนะครับ กำลังปิ้งอยู่สดๆเลยนะครับหอมแล้วก็น่ากินมากๆเลยนะครับ แต่ตอนนั้นฮีโร่ก็หิวอะครับก็เลยซื้อมาเยอะไปหน่อยนึงค่ะ
แหม แต่ว่า ถึงแม้ว่าเนี่ยอาหารเนี่ยกลิ่นมันจะหอมยั่วยวนใจเนาะแต่ว่าอาหารปิ้งย่างหรือควันที่เกิดจากการทำอาหารเนี่ยมันก็ มีสารพิษอยู่นะฮีโร่สูดเข้าไปมากๆเนี่ยไม่ดีนะเพราะมันมีควันในควันเนี่ยมันมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีคาร์บอนมอนอกไซด์ด้วยถ้าเกิดว่าเราสูดไปมากๆเนี่ยมันก็เข้าไปสะสมในร่างกายของเราแล้วก็เป็นอันตรายได้นะครับ
ฮีโร่มัวแต่คิดนะครับว่าควันที่อันตรายอะครับจะมีแค่ควันเหม็นๆเท่านั้นอย่างเช่นควันในโรงงานอุตสาหกรรมควันในท่อไอเสียรถยนต์แล้วก็มีควันบุหรี่ด้วยครับ แต่ที่จริงแล้วควันหอมๆก็มีอันตรายด้วยเหรอครับเนี่ย
อืมใช่แล้วล่ะครับฮีโร่นอกจาก3อย่างที่ฮีโร่พูดมาเนี่ยนะครับลองค่อยๆนึกดูไหมว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยควันเนี่ยมาจากอะไรได้อีกบ้าง
ก็มีตอน อ๋อ ก็มีตอนที่แม่ทำอาหารนะครับ แล้วก็มีตอนที่ฮีโร่ไปวัดกับคุณยายของฮีโร่อะครับ แล้วก็ไปจุดธูปกับเทียนอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็มีตอนที่ฮีโร่จุดไฟเผาสิ่งของต่างๆด้วยครับ
จากที่ฮีโร่พูดมาเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าควันเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเราเผาวัสดุหรือว่ามีกระบวนการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบทางเคมีโดยใช้ความร้อนใช่ไหมล่ะครับ
อืม จริงด้วยครับ พี่ข้าวตอนที่ฮีโร่อะจุดไฟเผาสิ่งของต่างๆ ก็จะมีอะไรก็ไม่รู้ลอยตามลมมาเกาะตัวฮีโร่เป็นสีดำๆเทาๆขาวๆก็มีบ้างครับโหเปรอะเต็มตัวฮีโร่ไปหมดเลย มันคืออะไรเหรอครับ
ควันสีดำๆที่น้องฮีโร่พูดถึงนะครับก็คือเขม่านั่นเองครับเวลาที่เราเผาวัสดุแล้วการเผาไหม้นั้นไม่สมบูรณ์หรือว่าเผาไหม้ไม่หมดเนี่ยก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเขม่าขึ้นมาครับเขม่าเนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นละอองเป็นผงสีดำๆเทาๆถ้าเราสูดเข้าไปในร่างกายเนี่ยก็เป็นอันตรายมากๆเลยนะครับแถมยังทำให้เราสำลักได้ด้วยนะ
โอ้โหน่ากลัวมากเลยนะครับเนี่ยฮีโร่จะพยายามไม่สูดเข้าไปเลยครับ
จริงๆควันเนี่ยนะครับฟังดูเนี่ยอาจจะมีแต่อันตรายเนาะแต่จริงๆแล้วควันเองก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับอย่างคนในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็จะเอาพวกกาบมะพร้าวเนี่ยนะครับมาเผาเพื่อที่จะไล่ยุงหรือว่ากำจัดพวกศัตรูพืชต่างๆนะครับ
อ๋อ ก่อนที่เราจะมีโทรศัพท์ อีเมล แล้วก็ FaceTime อะไรแบบนี้ครับ คนสมัยโบราณเขาใช้ควันในการส่งสัญญาณให้กันครับฮีโร่เคยเห็นนะครับ ในสารคดีที่เขาเป็นชนเผ่าต่างๆ ส่งสัญญาณควันให้กันและกันครับ
ใช่แล้ว นอกจากนี้นะครับ การทำอาหารด้วยวิธีรมควันเนี่ยก็เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะครับ โดยอาศัยควันที่เกิดจากการเผาไหม้ร่วมกับความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับทำให้อาหารของเราเนี่ยสุกแห้งมีรสแล้วก็กลิ่นของควันทำให้อร่อยมากยิ่งขึ้นครับ และขนมไทยของเราเนี่ยนะครับเขาก็นิยมเอาไปอบควันเทียน เพื่อให้มีกลิ่นที่หอมแล้วก็น่ากินสุดๆไปเลยล่ะครับ
มาสนุกกับคำถามเรื่องควันกันได้เลย สิ่งไหนทำให้เกิดควันได้ ทราย น้ำ หรือไฟนะ ถูกต้องเลย ไฟเกิดจากปฏิกิริยาร่วมกันของเชื้อเพลิง ออกซิเจน และความร้อนในสภาวะที่เหมาะสม ทำให้เกิดการเผาไหม้ขึ้น ซึ่งการเผาไหม้นี้เองที่ทำให้เกิดแก๊สต่างๆและควันขึ้นมา มาช่วยกันคิดต่ออีกสักข้อนะ ของสิ่งไหนเมื่อเวลานำมาใช้จะมีควันออกมา จะเป็นโคมไฟ เทียน หรือพัดลม แน่นอนว่าจะต้องเป็นเทียน เมื่อเราจุดเทียนแล้วดับไส้เทียนที่ผ่านการเผาไหม้จะเกิดควันออกมา โดยในการทำขนมก็มีการนำควันเทียนมาใช้ประโยชน์ด้วย ได้เป็นขนมควันเทียนที่มีกลิ่นหอมเลยละ
เฮ้ยเพื่อนรัก
หืม
เราอาจจะเคยเข้าใจผิดกันไปบ้างแต่ไม่เป็นไรนะฉันให้อภัยนายฉันเลยจะเชิญนายไปแคมปิ้งแสนสนุกกันพรุ่งนี้โอเคไหมแล้วเจอกันนะ
อือหือ หืม เออ น่าสงสัยจริงๆเลย ต้องระวังตัวไว้รู้เปล่า
ใช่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 
เออเออโอเคฟังดูน่าสนุกนะ ได้เลยได้เลย แล้วพรุ่งนี้เจอกัน เอาละ เยี่ยมเลย ตรงนี้แหละจุดกลางเต็นท์
ดีเลยฉันมีอะไรสนุกสนุกเตรียมไว้ให้พวกนายด้วยนะงั้นฝากกางเต็นท์ด้วยละกันเดี๋ยวฉันมา
หืม
โอ้ไปเดี๋ยวมานะบายเดี๋ยวมา
แอบอู้ละสิเจ้าพวกนั้น
นี่เก็บไปเยอะๆเลยนะ
โห
พวกเราจะต้องก่อกองไฟใหญ่ๆให้มีควันเยอะๆข้าได้ยินมาว่าพวกแมลงไม่ชอบควันมนุษย์ก็เลยใช้ควันในการไล่แมลง
ได้ครับ
<laughs> คราวนี้เจ้าผึ้งเสร็จเราแน่ๆ
ได้ก่อนได้ก่อน ดีเลย
อ่าเยี่ยม
นี่พวกเรามาแล้วเพื่อนรักนี่คือกิ่งไม้ที่เราจะเอามาก่อกองไฟเพื่อจะได้ทำกิจกรรมสนุกสนานรอบกองไฟกัน แล้วก็จะเอามาร์ชเมลโล่หวานๆมากินกันด้วยนะ
เริ่มได้กลิ่นเรื่องไม่ดีแล้วต้องคอยระวังตัวกันหน่อย
ใช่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 เห็นด้วยเห็นด้วย
เอาไม้ที่เก็บมากองตรงนี้ให้หมดเลยนะกองไฟของเราจะได้ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยเพื่อเพื่อนรักของเรา
ตรงนี้เหรอ
<laughs> ฮึบนี่ไงเฮ้ย
สุดเลย
ฮะ
เฮ้ย
อะไรโอ้
ควัน
อ๋อ
หายใจไม่ออกโอ้ย
ควันโอ้โอ้
เอา
ดับไฟ
หายใจไม่ออก
เอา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 
ดับไฟก่อนโอ้ย
เฮ้ย โอ้เอาโอ้โอ้ดับไฟกันก่อนเร็วโอ้ยโอ้ยเร็วเร็วเอ้ยนั่นแหละ โอ้ย
โอ้ยน้ำตาไหล
เป็นไงบ้างล่ะพวก
หายใจไม่ออก
อื
นาย
เฮ้ยคราวหน้าคราวหลังระวังด้วยล่ะ
ฮ่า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 
อย่าสูดควันเข้าไปว้ายแล้วก็ไปยืนอยู่ท้ายลมซะอีกไม่ดูทิศทางลมซะเลยควันเข้าหน้าหมด
เราได้รู้กันไปแล้วนะครับว่าควันเกิดขึ้นได้เพราะอะไร แต่นักทดลองอย่างพวกเราเนี่ยรู้อย่างเดียวไม่พอ ต้องลองทำให้เห็นจริงด้วย
แต่การทดลองที่มีไฟอะครับเราก็ควรมีผู้ปกครองมาดูแลเพราะว่าการจุดไฟครับจะเกิดอันตรายได้นะครับ
ในการจุดไฟนะครับต้องมีเชื้อเพลิงที่ทำจากวัสดุที่ติดไฟง่ายๆนะครับอย่างเช่นพวกไม้หรือว่าวัสดุที่ทำจากไม้นะครับและพวกเชื้อเพลิงเนี่ยต้องแห้งด้วยนะครับห้ามเปียกเด็ดขาดเลยเดี๋ยวฮีโร่นะครับช่วยพี่ข้าวใส่พวกเชื้อเพลิงเหล่านี้ลงในตู้ให้หน่อยครับ
ได้เลยครับพี่ข้าวและตอนนี้น้ำแข็งแห้งก็พร้อมแล้วด้วยครับ
จัดไป
ไปเอาไม้ก่อน
ลงให้หมดเลย
โอ้ ควันออกมาแล้ว ควันมันเป็นสีขาวๆเทาๆนะครับเนี่ยแล้วก็มันลอยขึ้นข้างบนด้วยครับ
ใช่
แต่มันไม่ลอยลงข้างล่างเหมือนน้ำแข็งแห้งเลยอะครับ
ใช่แล้วล่ะครับแล้วฮีโร่รู้ไหมพี่ข้าวเนี่ยมีวิธีจับควันที่ลอยขึ้นอยู่ข้างบนไม่ให้ลอยขึ้นไปด้วยนะรู้ว่าเราทำให้ดู
โอ้
แต่ว่าเราต้องมีแก้วน้ำเนี่ยที่แช่ให้เย็นเจี๊ยบเลยครับเราดูนะ
ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวพี่ข้าวจะจุดไฟแล้วนะครับ
ได้เลยครับ มา จึ๊บ ทำแบบนี้ จึ๊บ
เอาแล้วนะ มารอดู
จึ๊บ โอ
นี่ควันก็จะลอยลงไปอยู่ในแก้วแบบนี้ครับ
้ย
แล้วเดี๋ยวเราจะเอานี่ถ่ายไปแก้วนึงด้วยนะ
ฮะ
แบบนี้ จากการทดลองจะเห็นว่า ควันที่เกิดจากกองไฟที่มีความร้อนจะลอยขึ้นด้านบน ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า เมื่อได้รับความร้อนจากไฟ อากาศที่ร้อนขึ้นจะเกิดการขยายตัวและเคลื่อนที่ขึ้นสู่ด้านบน และนำพาควันให้ลอยขึ้นไปด้วย แต่เมื่อเรานำควันมาใส่ในแก้วเย็นๆ อากาศบริเวณในแก้วที่มีความเย็นนั้น จะไม่เกิดการขยายตัว จึงไม่เคลื่อนที่ขึ้นสู่ด้านบน ควันจึงไม่ถูกพาให้ลอยขึ้นไปกับอากาศครับ เพราะฉะนั้น หากเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้น และเราต้องติดอยู่ในกลุ่มควันแล้วล่ะก็ เราต้องพยายามก้มตัวลงต่ำและคลานไปกับพื้นจะได้ไม่สำลักควันหรือหายใจไม่ออกเพราะขาดออกซิเจน ซึ่งควันไฟนี่แหละครับที่เป็นสาเหตุทำให้คนส่วนใหญ่เสียชีวิตในเหตุเพลิงไหม้มากกว่าเปลวไฟถึง3เท่าเลยทีเดียว นอกจากนี้ ควันยังสามารถแพร่กระจายจากจุดที่เกิดเพลิงไหม้ไปตามช่องเปิดต่างๆ การที่ควันสามารถเคลื่อนที่ไปได้ไกล จึงอาจทำให้ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในบริเวณไฟไหม้เสียชีวิตได้ด้วยเช่นกันนะครับ การทดลองต่อไปเราจะมาสร้างควันกัน แต่ไม่ใช่ควันที่เกิดจากการเผาวัสดุหรือว่าไฟนะครับ
อยากรู้กันหรือยังครับ ว่าจะเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็เป็นควันแบบไหน ไปดูกันเลยครับ
เราจะเริ่มจากเอาด่างทับทิมหรือว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตใส่ลงไปในขวดชมพู่นี่ครับฮีโร่ช่วยเทหน่อยเร็ว
ได้เลยครับ
ต่อไปนะครับเราจะหยดไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงไปในขวดชมพู่นะ ปึ๊บ นี
หุยเกิดควันขึ้นมาแล้วครับ โอ้ เจ๋งอ่ะ โอ้
ควันเต็มเลยลองในขวดไหม
ได้เลยครับ โอ้ เจ๋งมากเลยฟู
จากการทดลอง เมื่อสารไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ถูกหยดลงไปทำปฏิกิริยากับด่างทับทิมจะทำให้เกิดความร้อนขึ้นถึงจะไม่เกิดเปลวไฟแต่ความร้อนที่เกิดขึ้นนี้ก็ทำให้มีควันสีขาวลอยขึ้นมาได้ครับซึ่งนอกจากการเผาไหม้ของวัสดุที่เกิดจากไฟแล้ว การทำปฏิกิริยาต่อกันของสารบางชนิดก็สามารถทำให้เกิดควันขึ้นได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังในการใช้สารเคมีด้วยครับ
ได้เวลามาสนุกกับคำถามชวนคิดแล้ว ฉันมีรูปร่างเป็นแท่งพร้อมๆยาวๆ ตัวของฉันทำมาจากไม้หรือขี้เลื่อย เมื่อเธอเอาไฟมาจุดฉันจะมีควันขึ้นมาและตัวฉันก็จะค่อยๆหดสั้นลง ผู้คนมักจะนำฉันมาจุดเพื่อการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถูกต้องแล้ว ฉันก็คือธูปนั่นเอง ธูปเป็นสิ่งที่ใช้ในการสักการะบูชาเทพเจ้ามาตั้งแต่สมัยโบราณ แต่ควันของธูปนั้นแฝงไปด้วยอันตราย ควรหลีกเลี่ยงการสูดดมควันธูปและหากจำเป็นต้องจุดธูปควรจุดในที่โล่งแจ้ง ไม่ควรจุดในอาคารนะ มาต่อกันอีกหนึ่งคำถามนะ ฉันเกิดขึ้นเมื่อมีการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงที่ไม่สมบูรณ์ ตัวของฉันมีลักษณะเป็นผงหรือละอองสีดำๆ ฉันมีน้ำหนักเบามาก เมื่อถูกลมพัดก็จะลอยไปในอากาศได้ ใช่แล้ว ฉันก็คือเขม่า ฉันเกิดจากเศษของวัสดุที่ยังเผาไหม้ไม่หมด มีลักษณะเป็นผงหรือละออง ที่ทำให้ผู้ที่สูดดมเข้าไปเกิดอาการสำลัก และเป็นอันตรายต่อร่างกายได้
ฮีโร่
อ้าว พี่ข้าวครับฮีโร่เตรียมดอกไม้ที่คุณย่าฝากซื้อเอาไปไหว้พระหมดแล้วนะครับ พี่ข้าวครับ แล้วพี่ข้าวอะครับ เตรียมเสร็จยังครับ
โอ้ยพี่ข้าวได้ของมาครบแล้วครับนี่ มี ธูปกับเทียนไร้ควันเอาไว้ให้คุณย่าใช้เวลาที่คุณย่าไปไหว้พระที่วัดเนาะ แล้วก็มีนี่อันนี้ เป็นเทียนไฟฟ้า แล้วก็นี้เป็นธูปไฟ้ฟ้าด้วย
โอ
จะได้ไม่ต้องซื้อบ่อยๆใช้กันยาวๆไปเลย
โห พี่ข้าวนี่ละเอียดรอบคอบแล้วก็มองการไกลแบบนักวิทยาศาสตร์ตัวจริงเลยครับเนี่ย โหทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าคุณย่าจะสูดดมควันพิษจากธูปแล้วก็เทียนครับ
ใช่แล้วครับพี่ข้าวเป็นห่วงคุณย่ามากเลยนะเพราะว่าในควันนี่นะครับมีสารพิษมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์ไฮโดรเจนไซยาไนด์ไฮโดรเจนซัลไฟด์แล้วก็ยังมีซัลเฟอร์ไดออกไซด์ครับถ้าคุณย่าเนี่ยสูดสารพิษพวกนี้เข้าไปเยอะๆเนี่ยก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพมากๆเลยอะครับแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้นะครับมีแหล่งกำเนิดควันมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์บนท้องถนนเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมการประกอบอาหารการเผาวัสดุที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเท่านั้นยังไม่พอควันเนี่ยนะครับยังเกิดได้จากไฟป่าหรือว่าการเผาพวกเศษวัสดุเพื่อเตรียมพื้นที่ทางการเกษตรด้วยซึ่งเป็นสาเหตุหลักแล้วก็ปัญหาใหญ่ที่ทำให้เกิด ควันพิษในภาคเหนือด้วยล่ะครับ
โอ้พี่ข้าวครับฮีโร่เคยเห็นในข่าวบ่อยมากเลยครับเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วครับแล้วในพวกหมอกควันเนี่ยนะครับยังมีฝุ่นละอองขนาดเล็กมากๆเลยนะครับที่ถ้าเราสูดดมเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกายของเรา แม้ว่าเราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยก็สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้นะครับทำยังไงได้บ้างครับฮีโร่
นี่แหละครับ หน้ากากอนามัย สามารถกันฝุ่นได้ เวลาออกไปข้างนอกทีนี้ก็จะใส่เลยครับ
ใช่แล้วล่ะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นฝุ่นขนาดใหญ่หรือว่าฝุ่นละอองทั่วไปนี่นะครับ การใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ ปกป้องร่างกายเราได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฝุ่นขนาดเล็กแล้วล่ะก็จะต้องใช้เจ้านี่ครับ นี่หน้ากาก N95 นะครับ ถึงจะปกป้องเราจากฝุ่น PM 2.5 ได้ครับ
และถ้าไม่จำเป็น เราก็ไม่ควรสร้างควัน หรือใช้สิ่งของที่มีควันเยอะๆ เพื่อลดมลพิษทางอากาศ แล้วก็เพื่อสุขภาพของพวกเราทุกคนนะครับ
ว้าว กลิ่นอะไรเนี่ย หอมจังเลยไอ้ทางนี้สินะ ต้องมีของอะไรอยู่เยอะแน่ๆเลย ถ้าถึงแล้ว เดี๋ยวจะกินให้พุงกางไปเลย โอ้วซุป เอ๊ะแต่ยังขาดอะไรไปนะ น่าจะมีเนื้อสัตว์สักหน่อยนะ
โอ้โอ้เยี่ยมเลยได้เนื้อแล้วโอ้โอ้อะอู้อู้
เย้ย
อู้ โอ้เจ้าหนีไปไหนอ่ะอู้
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีอาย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
อู้อ่ะอู้อ่ะ